สวัสดีค่ะชาว Hamburg เราคือโครงการ MiMi MiMi หมายถึงจากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่นนะคะ สถานการณ์โควิดได้ผ่อนคลายใน Hamburg แล้วก็ในเยอรมนีทั้งหมดนะคะ ซึ่งก็จะมีการผ่อนคลายมาตรการและกฎระเบียบ ในการป้องกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็จะแจ้งให้ทราบหรือจะอธิบายในวิดีโอนี้นะคะ เป็นข้อบังคับปัจจุบันใน Hamburg ค่ะ ข้อแรกก็คือผู้ที่ฉีดวัคซีนและผู้ที่เคยป่วยแล้วหายแล้วนะคะ ก็จะได้รับการปฏิบัติเหมือนคนที่มีผลตรวจเป็นลบนะคะ ก็ต่อไปยกเลิกการจำกัดการออกนอกสถานที่ในตอนกลางคืนก็คือไม่มีเคอร์ฟิวแล้วค่ะ นักเรียนนะคะที่จะไปโรงเรียนก็กลับไปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสถานรับเลี้ยงเด็ก Kindergarten ก็หมายว่าก็ดูแลเด็กได้ 20 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อย 3 วันได้ภายใน 1 สัปดาห์นะคะ ส่วนร้านค้าปลีกก็เปิดได้แล้วนะคะ แต่ต้องมีการติดตามการติดต่อด้วยการลงทะเบียนจะเป็นดิจิตอลหรือเป็นกระดาษก็แล้วแต่ ที่เขากำหนดไว้นะคะจำนวนคนที่เข้าก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของร้านค้านั้นๆนะคะ ไม่บังคับว่าจะต้องตรวจสอบผลโควิดหรือไม่นะคะ ถ้าค่าการติดเชื้อภายใน 7 วันยังคงต่ำกว่า 50 ต่อประชากร 100,000 คนนะคะ ส่วนการไปเยี่ยมเยียนครัวเรือนอื่นนะคะ ก็ไปได้ไม่เกิน 10 คนนะคะ จากกี่ครัวเรือนก็ได้ แล้วก็ไม่นับเด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปีนะคะ ไม่นับรวม แล้วก็ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดแล้ว แล้วก็ผู้ที่เคยหายป่วยแล้วก็ไม่นับรวมนะคะ ต่อไปก็คือ ร้านอาหารนะคะ จะต้องมีการขายหรือบริการเฉพาะกลางแจ้งเท่านั้นนะคะ และใน1โต๊ะจะนั่งได้ไม่เกิน 5 คน 5 คนนี้มาจาก 2 ครอบครัวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องมีการลงทะเบียนติดตามติดต่อนะคะ จะตรวจสอบหาผลโควิดหรือไม่ก็แล้วแต่ เรื่องกีฬานะคะ กีฬาที่เล่นกลางแจ้งก็เล่นได้นะคะ ที่ไม่ถูกต้องตัวกัน 20 คนไม่เกิน 20 คนสำหรับเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ แต่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลทางด้านนี้อยู่นะคะ จะต้องตรวจสอบว่ามีผลเป็นลบก่อนถึงจะเข้าไปทำงานนะคะ อยู่ในสถานที่นั้นๆ ส่วนต่อไปคือฟิตเนสสตูดิโอแล้วก็สระว่ายน้ำกลางแจ้ง ก็อนุญาตให้เปิดได้นะคะ แต่ต้องมีการทดสอบว่ามีผลเป็นมีเชื้อโควิดเป็นลบนะคะ ไม่มีผลโควิด ไม่มีเชื้อโควิด แล้วก็ปฏิบัติตามสุขอนามัย คือสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง ส่วนซาวน่าและสระว่ายน้ำในสถานที่ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ ส่วนการจัดวันเกิดของเด็กที่อายุไม่เกิน 12 ปีก็ทำได้นะคะ ทั้งในและนอกสถานที่ไม่เกินเด็กไม่เกิน 10 คนนะคะ ส่วนการบริการหรือกิจการเกี่ยวกับ ที่ต้องใกล้ชิดกับร่างกาย เช่นทำผม ดูแลมือเท้าทั้งหลาย นะคะ ก็ ลูกค้าจะต้องตรวจหาผลโควิดว่าเป็นลบก่อนที่จะเข้าได้นะคะต้องมีการติดตามการติดต่อคือลงทะเบียนนะคะ และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานจะต้องตรวจหาผลโควิดก่อนว่าเป็นลบนะคะ ส่วนต่อไปสถาบันการศึกษานอกระบบนอกหลักสูตรทั้งหลายก็ให้เปิดได้นะคะ โดยใช้การตรวจสอบหาเชื้อโควิดก่อน แล้วก็รักษากฎระเบียบสุขอนามัยนะคะ ส่วนกิจกรรมของเด็กนะคะ หรือเยาวชนทางสังคมทั้งหมด แล้วก็รวมทั้งผู้สูงอายุนะคะ ให้เปิดบริการได้ครั้งหนึ่ง แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบสุขอนามัย สวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่าง นะคะ ส่วนการสวมหน้ากากในสวนสาธารณะ หรือพื้นที่สีเขียวนะคะ หรือในรถส่วนตัว ก็ไม่กำหนดว่าต้องสวม แล้วจะสวมไม่สวมก็ได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานที่ที่แออัด ในสวนสาธารณะก็ต้องสวมนะคะ ต่อไปทางด้าน วัฒนธรรมกีฬา หรือการจัด กิจกรรมเกี่ยวทางด้านกีฬานะคะ ก็จะต้องในที่โล่งแจ้งจะต้องปฏิบัติตามกฎสุขอนามัยนะคะ แล้วก็นัดหมายไว้ก่อน และมีการทดสอบว่ามีเชื้อโควิดเป็นลบนะคะ จัดได้ไม่เกิน 250 คนนะคะ และต้องมีที่นั่งหรือที่ยืนแบบ แน่นอนคือตายตัวนะคะ ยังไม่ให้เปิดมีการเฉลิมฉลองส่วนตัวนะคะ ต่อไปเกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์ หรือสถานจัดนิทรรศการต่างๆนะคะ หากค่าติดเชื้อยังคงเสถียรภาพว่าต่ำกว่า 50 คนอยู่ภายใน 7 วันประชากร 100,000 คน ก็ให้เปิดต่อไปได้นะคะ ต่อไปทางด้านศาสนาโบสถ์ หรือวัดหรือกิจกรรมทางศาสนาให้ปฏิบัติได้แต่ต้อง รักษาระยะห่างปฏิบัติทางสุขอนามัยสวมหน้ากากล้างมือแล้วก็ระยะห่างนะคะ ถ้าอยู่ในอาคารต้องสวมหน้ากากนะคะ แล้วก็ห้ามร้องเพลงด้วยกัน ถ้ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากต้องลงทะเบียนด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ การเข้าชมโรงละครและคอนเสิร์ต ก็กำหนด ว่าทำได้แต่ต้องอยู่ในกฎที่เข้มงวดคือตรวจหาผลโควิดว่าเป็นลบ แล้วก็ ยึดหลักที่ว่า ค่าติดเชื้อ ภายใน 7 วันยังเสถียรภาพคือต่ำกว่า 50 ในประชากร 100,000 คนนะคะ แล้วอนาคตจะมีการวางแผนที่จะผ่อนปรนเพิ่มขึ้นก็คือเรื่องทางด้านร้านอาหารโรงแรมที่พัก และการท่องเที่ยวนะคะ จะมีแผนต่อไปว่าจะปลดล็อกอย่างไรนะคะ ต่อไปก็คือกฎเกณฑ์เกี่ยวกับผู้ที่เดินทางกลับ เข้ามาเยอรมันจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ กฎแรกก็คือผู้ที่เข้ามาจากพื้นที่เสี่ยง จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพื่อเฝ้าดูสังเกตอาการนะคะ 14 วัน และการกักตัวก็จะสั้นลงถ้า หลังจากอยู่ 5 วันแล้วทดสอบว่า คุณมีผล PCR นะคะเป็นลบ ผลที่ต้องทำจากห้องแลบนะคะ ไม่ใช่การตรวจแบบ Schnelltest ไม่ได้นะคะ แล้วคุณจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการตรวจนี้เองนะคะ ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้ว และการที่คุณเคยป่วยหายแล้วก็ได้รับการยกเว้น นะคะ จากการ กักกันนี้นะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งสำคัญมากก็คือสถาบันโรเบิร์ตคอกนะคะ RKI ก็กำหนดว่า ถ้าผู้ที่มาจากพื้นที่ที่ค่าไวที่การติดเชื้อไวรัสที่มีไวรัสแบบแปรผันนะคะ ก็คือมันร้ายแรงขึ้นนะคะ แพร่ระบาดมากขึ้น ซึ่งมีอยู่หลายประเทศ ที่กำหนดก็คืออังกฤษแอฟริกา และก็อินเดียทั้งหลาย คุณต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวด 14 วัน ก็คือกักตัว แล้วก็ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม ใน Hamburg ยังไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าคุณจะได้รับวัคซีนครบแล้ว หรือคุณเคยเป็นแล้วหายแล้ว ก็ต้องกักตัวนะคะ เพราะมันอันตรายมาก พวกเรา MiMi ก็มีเว็บไซต์นะคะ www.mimi-hamburg.de เราได้รวบรวมข้อมูลหลายภาษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ปัญหาความเครียด และความรุนแรงนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ